โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ให้มันดูไงว่าเราเสร็จยังอ่ะ ขึ้นมา มันเปลี่ยนได้ตลอด24 ชั่วโมงเลยเหรอ เปลี่ยนอีกรอบนึงก็ได้เหรอ เปลี่ยน10 รอบก็เปลี่ยนได้ถูกไหม โหยด้า ดู เฮียดีจัด พี่เราได้ตังค์ปะ
ได้ตังค์แล้ว
อ้าว
เราไปขอบคุณคุณแจ๊คฟัง
เปลี่ยนแล้วแต่ว่าเราได้ล้านหนึ่งไม่ต้องโชว์ได้ไหมอ่ะ
เอามาโชว์ดูก่อน
ได้ไหมครับ1 ล้านอ่ะ ครับคุณเจน
กดใช้
ผมเสียไปล้านหนึ่งผมขอเรียงคิวดูบัตรได้ไหม
เสียล้านหนึ่งเหรอ
ไปที่เปลี่ยนบัตรได้ไหมคะ
รูปมันไม่ขึ้นอ่ะที่เปลี่ยน
อะไรอ่ะ
นี่มานี่ครับคันนี้เอา
คุณแจ๊คดูได้
เลยนะไปอ่ะ
ไปที่เปลี่ยนบัตรให้หัวฟ้าเพื่อนหนูเปลี่ยนรูปมา
ได้ค่ะให้คน
ถ้าเราไปคนที่โดเนทมาล้านหนึ่งเขาขอดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ว่าต้องไปที่เปลี่ยนบัตรเพราะรูปมันไม่ขึ้นอ่ะ
ได้เลยเดี๋ยวเราไปให้คุณแจ๊คไปได้คนเดียวนะ
ไอ้สัตว์กูจ่ายตังค์กูยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
เอางี้หนูมานี่หนูมานี่
หนูมานี่มึงดูมันมึงดูมัน
รับอุ้มรับอุ้ม
ไหนอะคนไหนอะ
นี่พี่คนนี้
คนหัวฟ้าคนหัวฟ้าจ่ายตังค์
พี่เป็นคนจ่ายตังค์เหรอ
ไม่ใช่ค่ะคุณแจ๊คคือคนใส่ฮู้ด
ไม่ผมเป็นคนจ่ายครับ อุ้ยเลขอะไรครับเลขอะไรเดี๋ยวให้เพิ่ม
17ดาวโหดค่ะ
ไอ้เกียวมันไปใส่
17ดาวโหด
ทำไมใส่รูปในบัตรเราจะได้เงินเหรอ
เราจะให้เงิน
เหลืออยู่33 ล้านเอาไป
แล้วนี่ถ้าสมมติว่ามี
พี่ดูบัตรหนูไหมเดี๋ยวหนูขอเงินก่อน พี่ดูบัตรหนูเถอะหนูขอ
รูปล่อ
พี่อยากดูบัตรหนูหน่อยหนู
ไม่เป็นไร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 
หนูหน่อย
พี่ดูบัตรหนูเถอะหนูขอเงินก่อนล้านนึงแล้วหนูจะหนูเปิดอย่างนี้เลย
แล้วแชงไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่
คุมแล้ว
พี่ไอ้900,000นั่นหนูขอเถอะ
กด E เพื่อยอมรับ
มีคนมา
พี่หนูขอเงินก่อน
เปลี่ยนบัตร
เผื่อได้อีกเผื่อได้ตังค์อีกฟรี
แล้วเดี๋ยวไปขอคนนู้นให้เขาดู
ใครอ่ะ
เราก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าอยากเจอเกล
ใครอ่ะ มาแล้วเนี่ย
พี่เขาเมื่อมี
สวัสดีค่ะ อุ้ยถือปากหลามด้วย พอจะฆ่าได้ไหมอ่ะ เอามาแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะ แค่เหรอ โหลโหล
ว่าไงครับ
พี่เนทเหรอสวัสดีค่ะ
มึงหวัดดีใครน่ะ
มิเกล คิดถึงจัง
พี่ทองเหมือนกันนะ
แต่งตัวอะไรไปทำไมมา
บ้าง
สบายดีอยู่นี่ก็ไม่มีอะไรทำมันเหงาเหงาเบื่อเบื่อด้วยแล้วหนูเป็นไงบ้าง ได้ข่าวว่าได้ขึ้นปืนแล้วนี่เฟย์บอก
ใช่หนูมีปืนแล้วแต่ว่าทุ่มตีไป10 กว่าครั้งแล้วไม่ยอมขึ้นปืน3สักที
เดี๋ยวก็ตีด คิดถึงพี่ปะเนี่ย
โอ้คิดถึงค่ะ
โมหรือเปล่า
จิม พี่กระโดดหน่อยมัน
พี่คิดถึงมากกว่านะ
แต่ว่าพอจะมีสัก100,000ไหมคะ
กระเป๋าอะไรครับ
17
ระดับเพื่อนเนื้อต้องล้านหนึ่งแล้วนะ
หนึ่งอะไรนะ
17หน้าโหด
อย่าให้เสียชื่อนะ
หนึ่งอะ
17หน้าโหด วิ500,000ขอบคุณนะ วิเพื่อนไปกันแล้วยังหาตังค์ไม่เสร็จเลย
รถค่ะ
เฮ้ยน้องเดี๋ยวก่อนไอชุดนอนไอ ลองดูบัตรคนชุดนอนยัง
เสีย
ดูบัตรคนชุดนอนยังดูบัตรคนชุดนอนยัง
ครับ
ดูบัตรคนชุดนอนยังดูบัตรคนชุดนอนยัง
พี่ยัง
ดูบัตรคนนั้นคนนี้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 
ตั้งอยู่ที่เจ
คนนี้
เขาให้มาล้านหนึ่ง
ดูบัตรเขาหรือยังล่ะ
ล้านหนึ่งหารกี่คนนะ
มีลูกคุย
ไม่ติดต่อกันหรอน้องเฟย์ไปดีกว่า
คนละล้านแม่นะ
หารเท่าไหร่
หารกี่คนอ่ะ
หารกี่คนอ่ะ
หาร7
หาร7อ๋อ คนละ140,000ครับ
โอเคครับ
เปลี่ยนทุกวันเลยรูปอ่ะ
1 1
อันเดียวเองเหรอไปเปลี่ยนอ่ะ
อะไรนะ
เอาใหม่อีกทีเขาทีละคน
1665ครับ
โทรหาไทม์โทรถามสิน่าจะจ้าง
ไอเกตไอ้หนังมา
อ๋อพูดตามดีครับเจ้
1665ครับ
ไอเกตเอาบัตรประกันให้ไปดิ ไม่เป็นไร
คนละล้านไหมอ่ะ
ประกันรวม
เป็นล้านเลยเหรอ
เอาตอนไหน
เดี๋ยวก่อนเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวค่อยไปเอา
อ่ะโอเคคนต่อไป
1635ครับ คนไหนให้คนละล้านนะเกล
เขาบอกว่าถ้าไปเปลี่ยนรูปมาจะให้
คนไหนอ่ะคนไหนคนไหนพูด
0 3 4
คนไหนพูด
เขาให้เกลเท่าไหร่1 7 9 6
สองแป๊บนึงทีละคนนะใคร
เขาให้เกลหรือยังอ่ะ
2034นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครอ่ะ พี่เจนหยาบใครก็ไม่รู้
มิเกลเงินเข้าเปล่า
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อตกใจเอาเกลกระเป๋าอะไร
179โหดค่ะ
อะไรนะคะ
179โหดเดี๋ยวเขางง
มิเกลเมื่อกี้พี่โอนตังไปเงินเข้าเปล่าอยู่ในบัญชีดิ
ไหนอ่ะ
บิน1682
ขอบคุณนะ
คนต่อไปนามิ
1677ค่ะ
กูมาแป๊บเดียวกูมี 2M แล้ว
ไม่จัดการ
เกลคนไหนให้1 ล้านนะเกล
น้องเฟย์กระเป๋าอะไรคะ
2023ครับผมไม่เห็นนามีบอกว่า ถ้าไปทำรูปทุกคนน่ะ ก็จะได้สองได้คนละ M ใช่ไหม
เราโกหกเรา
งั้นเราไป
มีโรบินกระเป๋าอะไรคะ
1682
เขาขายฝันแล้วนะ
เดวทำรูปแล้ว
เขาขายฝัน
ให้เกลล้านหนึ่งแบบ
มามีคนใครยังไม่ได้โนได้ยัง
ให้เกลล้านหนึ่งไม่ได้ให้อ่ะ
เขาขายฝันเรา
เขาให้300,000
ถ้ามีรูปให้ยาใจบอกเลขยังคะ
ยาใจได้แล้วค่ะพี่เจน
โอเคแล้วใครยังไม่ได้มามีโรบินได้แล้วโนได้ยัง
ครับการเล่นยังไม่ได้ครับ
ยาจกยังไม่ได้เลยนะ
การเล่นอะไรเขาหารกัน มึงนี่สบายสุดแล้วได้ตังค์เนี่ย
การเลนเขาบอกว่าให้มินตั้งโปรไฟล์แบบการเลนด้วย
พี่เนทอันนี้ให้เกลเหรอล้านหนึ่งอ่ะ
ใช่
อะไรวะ
ขอบคุณนะ
เอาไว้ไปเล่นเผื่อมาเป็นที่นี่เอาไปเงินใช้เลย
สายเปย์สัก
ง่วงแล้วอ่ะไปนอนก่อนได้ไหม
เอาไว้มาเดินเล่นก็เอาไปใช้ซื้อข้าวกิน
อันนี้ใครอ่ะคนเนี้ย
อยากดูด้วยให้กูดู
พี่เจฟพี่เจฟขอดูบัตรหน่อยดีคะ
อะไรนะ
ขอดูบัตรหน่อย
พี่เลี้ยงไดโนเสาร์นะ
ขอดูบัตรหน่อย
โอเค
โชว์พี่เจฟโชว์ดิโชว์ดิ
พี่เลี้ยงไดโนเสาร์ด้วยนะน้องพี่
โหพี่ขอตังค์เลยดิพี่เงินหมดขอตังค์เลยดิ
ไหนเอามาดูดิ
อะไร
แม่ขอดูหน่อย
อะไรพี่เลี้ยงไดโนเสาร์ด้วยนะเอาป่ะขี่ป่ะ
ว้าว
เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยฮะ
ว้าวโอ้โหโคตรแอคเลยว่ะ
พี่บังแจ็คมาไหมคะวันนี้พี่บังแจ็คมาไหม
ไอ้แก
พี่มินไปดูคนสูทขาวดิพี่มิน
ไหน
มาดูคนสูทขาว
พี่คะพอจะมีบัตรประชาชนให้หนูดูตัวอย่างไหมคะหนูอยากไปทำบ้างหนูไม่รู้มันเป็นยังไงอยากดูตัวอย่างอะค่ะ
เย้
โอ้
ไหมมีรถมีใครมี
พี่เป็นไดโนเสาร์เหรอคะ
ใช่ผมเลี้ยงไดโนเสาร์ไว้นะขี่ปะล่ะ
เย้ไอ้โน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 
หายไปไหนฮะ
ตั้งดีๆ
เท่ไหมเท่ไหม
ก็รถถัง
วะ เป้ เพื่อนหนูเป็นอย่างนี้ทุกคนไป
แล้วบัตรมันเปลี่ยนได้ตลอดใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ยที่ใครเนี่ยกระปะ ตกใจเฟเพื่อน
เปลี่ยนแล้วเน้นมันว่าเรา
ตกใจ
มันว่าบัตรประชาชนเรา
ไหนน้องเฟย์มีขอดูบัตรประชาชนน้องเฟย์หน่อย
อ๋อนี่ไงคนนี้ไงที่แบบว่าเป็นแฟนเกลใช่ปะ
น่ารัก
ที่ชื่อเจฟเนี่ย
เนส
เอาเนส
ตัดผมมาใหม่เหรอน้องเฟย์
เจฟของเฟย์
เป็นหน้าม้าเตอ น่ารักเนอะ
หน้าบัฟ
หน้าบัฟยวถอด
เดี๋
ถอดรองเท้า OC หน่อยไหมน้องเฟย์
เฮ้ย
อ่ะหนูถอด
ถอดไอซี
ถอดแล้ว
น้องเฟย์พี่ว่าน้องเฟย์นิ้วหายไปนิ้วนึง
หายแล้วครับ
ทุกคนเดี๋ยวยาใจไปนอนนะ
โอ้ย รูปนี้มันรูปเป็นตำนานนี่เห็นช็อตเต็มเลย
เดี๋ยวเจนจะไปพักก่อนนะคะฝันดีทุกคนนะคะ มีใครจะติดรถ
นะทุกคน
ไปแลนด์ไหม
ด้วย
ไปพี่เจนหนูไปด้วยหนูจะไปพัก
เฮ้ยพี่มินคนน่ารักอะถูก
มีบ้างมีบ้าง ให้เราเป็นคนปกติบ้างละ
เดี๋ยวหนูไปนอนด้วยค่ะ
เก็บขึ้นรถแล้ว
อ้าวขอนอนด้วยคนได้ไหมอ่ะเตียงเดียวกัน 4-5 คน
ไปหารถกู
ไปให้ไง
ขับตามมา
เกลขึ้นมาเร็ว
เขาไปไหนกันเนี่ยเอ้า
ไปเจอกันตรงกาลาดน่ะ
กลาดไหนกลาดกลาง
กาลาด เฟ
แลนด์ม่วงดีกว่าค่ะตรงนั้นมันคนเยอะอะ เดี๋ยวอันนั้นแหลกตอนกลางคืนตรงนี้จะน้อยหน่อย ตรงตลาดกลางคนจะเยอะมากค่ะตอนกลางคืน
คนเยอะมากเหรอคะ
ใช่ครับขอโทษค่ะ
ขอโทษนะคะ
ที่นี่เขาสายดึกกันนะคะ
เออแต่ไม่ค่อยหน่วง